7 วิธีในการที่เราจะใช้นะครับผ้าของเราเนี่ยนะครับ เอามาวางไว้ในเฟรมถ่ายภาพหรือว่าเอามาเป็นพ็อปในการจับถ่ายภาพอาหารของคุณเนี่ยให้มันดูสวยงามหรือว่าดูดียิ่งขึ้นโดยที่ใช้อุปกรณ์น้อยที่สุดนะครับวันนี้ผมคุณจะเริ่มต้นในการที่จะใช้ผ้านะครับในการที่จะ มารองจานหรือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการประกอบในการเป็นพ็อปในการถ่ายภาพอาหารนะครับผมก็จะมาเริ่มกันเลยนะวิธีที่1นะครับเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วก็เรียบง่ายเลยนะคุณก็เพียงแค่เอาผ้าของคุณนะครับเอามาพับเป็นทบๆไว้นะครับแล้วก็เอาอาหารของคุณเนี่ยมาวางนะครับจากที่ดูที่ในภาพเลยนะก็คือว่าการที่คุณเอา ผ้าของคุณนะครับพับเป็นสี่เหลี่ยมนะแล้วก็เอาอาหารของคุณเนี่ยนะครับวางไว้บนผ้าได้เลยนะครับก็แนะนำให้เป็นอาหารแห้งนะครับต่อมานะครับเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้คุณใช้ผ้าของคุณได้ง่ายมากยิ่งขึ้นก็คือเอาผ้าที่คุณมีอยู่เนี่ยนะครับไปวางไว้ตามมุมต่างๆในเฟรมของภาพนะเวลาที่คุณถ่ายเนี่ยก็จะมีบางทีคุณไม่รู้ว่าจะใช้พ็อปตัวไหนดีนะครับผ้านี่ก็คือตัวหนึ่งที่คุณจะสามารถที่จะจัดเรียบเรียงวางพ็อปได้ง่ายมากขึ้นวิธีการก็คือให้วางไว้ตรงมุมใดมุมหนึ่งของเฟรมซึ่งคุณเห็นในรูปแล้วว่าผมจะวางไว้มุมด้านบนนะก็เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนหรือว่าจะย้ายมุมก็ได้โดยที่คุณละทดลองได้นะว่าจะเอาผ้าเนี่ยไปวางไว้มุมไหนมาเลยวิธีนี้ก็ต้องใช้ skill นิดนึงนะหรือว่าความยากอีกนิดนึงนิดเดียวนะก็คือการที่เอาผ้าเนี่ยนะครับมามัดคือการม้วนม้วนผ้าเนี่ยนะครับแล้วก็มาห่อหุ้มนะมัด ไว้ที่จานของคุณนะครับอาจจะบางคนก็อาจจะเก่งหน่อยนะครับก็เป็นผูกให้มันเป็นปมสวยๆนะครับนี่ก็คือใช้ผ้าของคุณเนี่ยนะสร้างลูกเล่นในการที่ มัดอยู่รอบจานได้นะครับแบบนี้ก็จะดู อลังการหรือว่าดูสวยหน่อยนะครับแต่ว่าต้องใช้เทคนิคนิดนึงนะใจเย็นๆกับมันนะก็คือการที่ใช้ผ้านะครับเลื้อยไปตามแนวจานของคุณนะโดยวิธีการก็คือว่าคุณเอาจานของคุณเนี่ยนะครับวางไว้ตรงกลางก่อนนะครับก่อนที่จะเซตนะก็คือจานอาหารของคุณวางไว้แล้วก็ให้เอาผ้าเนี่ยยัดสอดเข้าไปทั้งใต้ของจานแล้วก็ทำแนวเลื้อยขึ้นไปทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับก็สามารถที่จะดัดนะให้มันโค้งหรือว่ามีเส้น curve ยังไงก็ได้แล้วแต่คุณที่ชอบนะวิธีเนี้ยมันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้จานอาหารคุณเนี่ยดูดีนะครับและดูมีสไตล์มากขึ้นนี่ก็คืออีกวิธีหนึ่งนะครับไม่ต้องใช้จานเลยก็คือใช้ผ้าคุณเนี่ยครับแทนจานหรือว่าแทนภาชนะที่คุณจะวางเลยบางคนมี จานที่เป็นสีหรือว่าเป็นลายมากเกินไปแต่ว่าพอมาถ่ายแล้วเนี่ยมันไม่สวยวิธีการง่ายๆคุณก็เอาผ้าของคุณเนี่ยครับมาแทนเลยนะครับก็คือการพับเหมือนเดิมเลยแล้วคุณก็เอาอาหารของคุณที่เป็นอาหารแห้งอย่างเช่นในภาพของผมเนี่ยใช้ขนมปังมันก็เลยง่ายนิดนึงนะครับก็เลยพับผ้าแล้วก็แทนภาชนะที่คุณจะใช้นะครับโดยเอาอาหารเนี่ยวางไว้บนผ้าได้เลยนะครับการใช้ผ้าในการห่ออาหารเลยไม่ว่าคุณจะมีอย่างที่ภาพตัวอย่างผมเนี่ยมันคือขนมปังนะคุณสามารถที่จะเอาตัวผ้าเนี่ยห่อนะครับเหมือนห่อกล่องของขวัญหรืออะไรแล้วแต่เนี่ยง่ายๆเลยนะคุณก็สามารถที่จะใช้ผ้าของคุณเนี่ยห่ออาหารของคุณมันเป็นลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งที่ใช้ผ้าในการประกอบภาพนะครับในการที่คุณจะเพิ่มให้อาหารของคุณมันดูมีลูกเล่นเพิ่มขึ้นไปอีกก็คือว่า ให้นำผ้าของคุณใส่เข้าไปในจานเลยนะครับ จากที่ภาพที่คุณเห็นเนี่ยก็คือผมเอาถ้วยนะครับถ้วยเพื่อที่จะใส่ขนมปังเนี่ยแล้วก็เอาผ้าเนี่ยนะครับใส่เข้าไปในถ้วยเลยนะครับ แล้วก็จัดเรียงนิดนึงนะครับแล้วก็เอาอาหารของผมเนี่ยตัวขนมปังเนี่ยก็วางเอาไว้ในถ้วยที่มีตัวผ้าเนี่ยรองเรียบร้อยแล้วนะครับ7วิธีในงานที่คุณจะเริ่มต้นในการใช้ผ้านะครับมาเป็นพร็อพหรือในการจัดเรียงอาหาร หรือว่าสร้างเรื่องราวในการถ่ายภาพอาหารของคุณเนี่ยให้มันดูสวยงามหรือว่ามันน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ยังไงนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจคาเฟ่แซลมอนแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ